เอ้าเฮ้ยเพื่อน เพื่อน
เอ้ย เอ้าอ้อยเนี่ย
เนี่ยเราซื้อเหล้ามาเยอะเลยอะกินไม่หมดช่วยหน่อยนะ
ไม่เอา
นะ
ไม่ไม่เธอเราว่ามันไม่เอาดีกว่า
แป๊บเดียวนะ
ไม่เอานะเป๊กเดียวเราก็ไม่เอามันไม่ดี
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ เราไม่เอาจริงๆอ่ะ
เธอวันนี้ไปออกกำลังกายอ่ะเหนื่อยมากเลย แต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันยังไม่แบบสุดอ่ะ เธอไปเล่นที่บ้านฉันปะ
ไปเล่นอะไรอ่ะ
ก็สารเสพติดไง
เฮ้ยเราไม่เคยใช้ดิ
มันดีนะ ก็ลองดู
เขาว่าไม่ดีกว่านะ เราทำอย่างอื่นดีไหม ไปเล่นบ้านเขาดีกว่า ไปเล่นเกมกันเถอะ เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องสนใจยาเสพติดไง เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะรู้ไหม
โอเค โอเค
เฮ้ยเธอเป็นไงบ้างวันเนี้ย
หุยวันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะไม่มีอารมณ์ทำงานเลย
โหยฉันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าฉันมีตัวช่วยนะ
ตัวช่วยอะไรอ่ะ
จะพูดง่ายๆมันก็เป็นสารเสพติดอะ แต่ว่าใช้ไปแล้วเนี่ยมันกระปรี้กระเปร่ามากเมื่อเช้าทำงานเนี่ยไม่มีเบื่อเลย
เฮ้ยมันจะดีปะเนี่ย
จะว่ามันจะไม่ดีมันก็ไม่ใช่หรอกนะฉันว่ามันดีมากกว่าสารเสพติดเนี่ย
อืม
ลองเก็บไปคิดดูสิ
อืมงั้นตอนเย็นให้คำตอบอีกทีได้ปะเดี๋ยวขอคิดอีกทีก่อนเอาไว้ครั้งหน้าเนาะ
โอเคโอเคโอเคตอนเย็นก็ตอนเย็นเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะ
โอเคเดี๋ยวให้คำตอบแล้วกัน
โอเคบาย
บาย
อืม
เอ้า
อ้าวเป็นไงบ้างช่วงนี้
สบายดีแต่ว่าช่วงเนี้ยร้อนตังนิดหน่อยอะพี่
อ๋อแล้วมีงานทำไหม
ช่วงนี้เหรอ ยังไม่มีเลยกำลังหางานอยู่แต่ไม่รู้จะหางานยังไงให้ได้เงินเยอะๆอะ
สนใจไหมนี่มีงานให้มีเส้นสายด้วย
งานอะไรอะ
ไปส่งของให้เขา จะเป็น คนที่เขาแบบอยากได้แบบ นั่นน่ะเอือ
อ ม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรามีทางเรามีเยอะ
พี่แต่หนูกลัวหนูจะโดนไหมอะ
ไม่โดนไม่โดน เริ่มงานไหมเอาไหม
เอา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 
อะโอเคนี่ ของส่งพรุ่งนี้
ได้จัดไป
โอเคจัดไป